เอาแล้ว อ่ะ
อย่าอย่าอย่าทาย
ความชิบหาย ความชิบหายมาแล้วจ้าทุกคน
ไหนก็นั่นดิเครื่องตรวจเจ้าของเลย
น้องทรายว่าไงน้องทราย
สองขีด
โชว์หน่อยสิ โชว์ขีดหน่อย โชว์ขีด อีดอก อีดอกสองขีดเต็มเต็ม ตอนนี้เครื่องกำลังตรวจนะคะทุกคน ขึ้นบ่
บ่ยังบ่ขึ้น
เจอขีด
ไม่ยังบ่ขึ้น
บีบซะอีกน้ำบีบให้เบิดเลย
ถ่ายรูปอันนี้ให้แน่กูสิไปโพสต์ลง
มันก็หลายโพด
story
โอ๊ย
ถ่ายแบบดีๆเอาดีๆ
บ่ยังบ่ติด
ถ่ายดีๆเด้อ
นี่คือผู้มงลงวันนี้
บ่ถ่ายดีๆถ่ายแต่เอาแต่อันนี้แหมส่งมาให้กูแหน่
เออยังรอดยังรอด
เอา
อีอ่างรอดนะคะ อีน้องอ่างรอด
เอาเอา
อาจจะอยู่ในระยะฟักตัวก็ได้อีสัตว์
โทรศัพท์มาถ่ายนี่นะ
บ่อยากตรวจนะ
กูจำบ่ได้มันต้องมาถ่าย
อุ้ยอย่าเพิ่งจับ สูเป็นบาดดิใจเย็นๆ
กูถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว อ๋ออ่านมา